กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนผู้ติดตามทางเพจลาวอีสานล้านช้างขอบคุณหลายๆพาพี่พาน้องไปเที่ยวอำเภอภูเรือเขาเจ้าจัดงานไม้ดอกเมืองหนาวบรรยากาศโอ้ยอลังการพี่น้องเขาเจ้าภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัดเลยหรือเป็นดินแดนเมืองหลวงของดอกไม้เพิ่นว่านะเมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดูพะนะเพิ่นว่าเมืองภูเรือพี่น้องเอ๋ยความจริงเพิ่นจัดงานคริสต์มาสตั้งแต่ดอกคริสต์มาสเทศกาลต้นคริสต์มาสเด้อตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเด้แล้วก็จัดยาวมาเรื่อยว่างต้นดอกดอกดอกไม้พี่น้องป้องไปไปถ่ายรูปไปเช็คอินผู้ไปเที่ยวภูเรือนะบัดนี้นี่ยาวมาจนฮอดปีนี้ตอนส่งท้ายปีใหม่ตรงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นจัดงานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวมื้อสุดท้ายนี่วันที่สองมกราจัดการประกวดลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นภูเรือนี่นะเนี่ยมาเต้นมาฟ้อนมาลำมีแต่พี่น้องป้องไปไทยภูเรือนี่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ซอยเป็นอสมเป็นข้าราชการพนักงานในอันในไอ้หยังก็อันองค์การบริหารส่วนปกครองท้องถิ่นอบตเทศบาลมีความร่วมมือสามัคคีกันดีดีพี่น้องเบิ่งเปียงพากันมาเต้นนะ <laughs> จะเอาเวลาได้ไปซ้อมอีพ่ออีแม่ข่อยเอ๋ยเขาเจ้าสามัคคีกันดีภูเรือนี่เป็นเมืองภูเมืองผาดิอู้บัดนี้งานรวมงานจักสิมาอำเภอนี่กว่าสิกลับฮอดบ้านโอ้ยค่ำมืดตื่นตาดึกดื่นเที่ยงคืนลางเที่ยไก่เที่ยงคืนกว่าสิเข้าไปฮอดเฮียนฮอดซ่านฮอดบ้านบ่อนเพิ่นเนาะเป็นภูเขาเนาะเอ้ยปานนั้นเพิ่นก็พากันมาสามัคคีกันดีดีพี่น้องเอ้ยที่มีนายอำเภอก็เต้นนำก็บ่แม่นธรรมดาทีมนี้น่ะทีมนี้น่ะนายอำเภอนายอำเภอผู้หญิงนายอำเภอภูมิรินทร์คงเพียรธรรมตั้งแต่จีเป็นนายอำเภอที่สวยที่สุดในจังหวัดเลยพอมีผู้เดียวเดี๋ยวนี้มีสองคนมีนายอำเภอพรทิพย์อยู่ภูหลวงภูหลวงพร้อม <laughs> ก็เลยต้องแข่งความสวยกันบัดนี้เนี่ย <laughs> นี่เป็นบรรยากาศเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแสงสีเสียงนี่อลังการพี่น้องเอ้ยโอ้อันแสงสีนี่อลังการแต่เสียงนี่บ่ปานใดเนื่องจากว่ามาร้องเพลงเนาะมันติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็เลยเอาเสียงมาให้ฟังบ่ได้ก็เลยเอาแต่บรรยากาศมาให้ฟังซะเด้พี่น้องคันได้ฟังเพิ่นร้องเพลงนำเลยโธ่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 เสียงดีจังอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยแต่ว่าเบิ่งเพิ่นเต้นไปก่อน <laughs> โอ้ย จะแม่นเขาเจ้าเอาเวลาใดไปซ้อมเนาะ ข้อยละอ่อนซอนเพิ่นให้ พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันดีเก่ง มีหกตำบลที่ภูเรือน่ะ ตำบลลาดค้าง ตำบลป่าบา ตำบลร่องจิก ตำบลหนองบัว ตำบลท่าศาลา ตำบลสันตม แล้วก็เทศบาลภูเรือ เจ็ดหน่วยงานการปกครองท้องถิ่นพี่น้อง โอ้ย อ่อนซอนชุดสิ้นกระโปรงให้ เลียงเอิมเซิมดีให้ <laughs> โอ้ย จะแม่นกระโปรงย้วยดีเก่ง โอ้ย จะแม่นงามให้ <laughs> อ่อนซอน พุ้นน่ะ เคียงองค์ทรงเคียงแต่ละทีมนี่บ่น้อยหน้าน้อยตากันเด้อ แต่งเนื้อแต่งตัวเขามีแต่คนสวยๆ มีแต่ผู้จบผู้งาม สาวภูเรือขึ้นชื่ออยู่แล้ว สาวเมืองเลยขึ้นชื่ออยู่แล้ว ผู้สาวไทยเลยผู้งาม รูปทางดังคม สูงขาวเย้าอาลาด ขาวปานไข่ปอก ขาวปานดอกฝ้าย ขาวปานลูกเจ๊ก ผู้ใดมาเมืองเลยอยู่แล้ว อยู่แล้วเลย ติดแอดแปด ติดผู้สาวไทยเลย <laughs> ฟับนี่ล่ะ พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานภูเรือ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เหลือ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ